ก็สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้พบผม ช่องทีมงานลูกทุ่งกาแฟดำ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ดรีมคุรุสภานะครับ ปั้นใหม่ทั้งคันนะครับ คันนี้งบไม่เยอะครับ เปลี่ยนชุดสีใหม่เป็นของแท้นะ และก็สีเดิมของตัวรถก็ ใช้การขัดสีเอานะครับ เนี่ย ดูรายละเอียดนะครับ ความเนียบ นี่ครับ ตัวนี้เป็นการขัดสีใหม่ ไม่ได้ทำสีใดๆทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวเรามาดูเนาะ ก็สวิตช์ไฟ หน้าปัด แต่ก็ เข็มมันหักนิดหน่อยนะครับ หาซื้อไม่ได้ หายากมากเลย ท่านใดมีขายก็ลองมิ้นมาบอกหน่อยนะ หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง นี่ กระปุกไม้ฝากระปุกไม้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ สวิตช์ก็ใช้อันเดิมแท้ศูนย์นะครับ สองข้าง นี่ครับ ฝาเครื่องก็ทำใหม่นะครับ ใช้เป็นสี สองเค นะครับ ฝาปิดโซ่ก็ทำใหม่นะครับ ชุดสีก็ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ แท้ศูนย์เบิกใหม่ ขอบล้อก็ใช้เป็นของโยโกนะครับ นี่ครับ แท้นะครับ ยางก็จะเป็นลายไฟนะครับ ใช้เป็น เจ็ดสิบ ทับเก้าสิบ นะครับ ก็ใครสนใจก็ ไปทำตามได้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า ด้านหน้าก็เป็นโยโกเหมือนกันครับ แต่ใช้เป็นยาง หกสิบทับเก้าสิบ จะเล็กลงมาหน่อยนะ นี่ครับ เครื่องนิ่มมากอันนี้ ก็ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้ปั้นใหม่ทั้งหมดนะครับ <coughs> ของชิ้นไหนที่ ใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อนนะครับ เจ้าของบอกมาว่าอย่างนั้นนะ ส่วนท่อก็เป็นท่อเทนะครับ ท่อเทเบิกใหม่ มีมอกเรียบร้อยครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ทะเบียนครบนะครับคันนี้ เจ้าของอยาก ปั้นแบบย้อนยุคนะครับ นี่ครับฝาครอบเครื่องเครื่องแห้งแห้งสนิทนะครับ เครื่องดีมากเลยนี่ เก็บใหม่ทุกจุดครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียง ก็ชิ้นส่วนไหนที่ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังครับ เนี่ยครับไฟติดหมดนะครับระบบไฟ ไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ นี่ครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับคันนี้ เนี่ย ก็เก็บแบบเดิมๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูฝั่งหนึ่งนะ เจก็ใช้ได้นะครับ เนี่ย ใช้ได้หมดครับ ใครสนใจปั้นรถเก่าเป็นรถใหม่ก็ สามารถติดต่อได้ มิ้นมาในมิ้นเลย เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะ เครื่องเงียบมากครับ เนี่ย เงียบ เงียบกิ๊กเลยครับ เงียบมากครับเครื่อง ก็สนใจปั้นรถเก่าเป็นรถใหม่นะครับ ก็ติดต่อได้ครับ การปั้นรถใหม่ก็มัน มีดีหลายอย่างครับ เราไม่ต้องเสียเงินเป็นหลักสี่ห้าหมื่นนะครับ ความทนทานก็ ดีเหมือนกันนะครับรถเก่า เนี่ยเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดู ไฟหน้าไฟดีติดหมดนะ เอาใหม่ ติดง่ายมากเลย ไฟหน้าไฟดีก็ติดหมดนะครับ แต่ ต้องตั้งสโลว์นิดหน่อยนะ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องซื้อรถใหม่หรอกครับ ของเก่ามันก็ดีแล้วนะ แค่เรามาบำรุงรักษานิดหน่อยก็ ใช้ได้แล้ว ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยว เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะ มาถ่ายให้ดูอีกทีครับ เงียบเงียบทุกจุดครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ